วัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่อง เอมมี่ ชาแนล อีกแล้วนะคะ หลังจากที่ห่างหายไปนานเนาะนะคะ ก็ไม่ค่อยสบายด้วยแหละนะคะ อากาศก็แปรปรวนเนาะนะคะ ก็ให้ทุกคนนะคะใส่แมสเนาะป้องกันโรคระบาดโรคติดต่อเนาะนะคะ ยิ่งอากาศทุกวันนี้ก็ยิ่งแปรปรวนเนาะนะคะ ก็ให้ใส่เสื้อกันหนาวเนาะนะคะ วันนี้นะคะเอ็มก็จะมารีวิวนะคะแอปหาเงินนะคะตัวใหม่ล่าสุดเลยนะคะ ทุกคนนะคะ ก็ก่อนที่จะไปชมคลิปเอ็มนะคะ ก็ฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ ที่สำคัญกด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเนาะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปของเอ็มนะคะ วันนี้นะคะก็จะมารีวิวแอปหาเงินตัวใหม่ล่าสุดเลยเนาะนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้ทุกคนนะคะคลิกเข้าไปที่คำว่า ลงทะเบียนนะคะ เอ็มจะทิ้งลิงก์สมัครไว้ใต้ล่างคลิปเลยนะคะถ้าทุกคนคลิกเข้ามาก็จะเด้งมาหน้าตาแบบนี้เลยนะคะ ทุกคน วิธีสมัครนะคะยูทนะคะยูทนะคะแนะนำให้เป็นภาษาอังกฤษปนตัวเลขเนาะนะคะ เพื่อที่จะทำเป็นการสมัครยูทได้เนาะนะคะ ส่วนเบอร์โทรศัพท์ของเรานะคะ ไม่จำเป็นต้องใช้เบอร์จริงของเรานะคะ ใช้เบอร์อะไรก็ได้เนาะนะคะ เป็นเบอร์โทรแบบหลอกๆก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องใช้เบอร์จริงของเราเนาะนะคะ ส่วนรหัสผ่านนะคะ ก็แนะนำให้เป็นภาษาอังกฤษหรือภาษาตัวเลขนะคะ ก็ปนๆกันไปเนาะนะคะ แนะนำนะคะให้จดใส่สมุดเนาะนะคะ การลืมนะคะ ทุกครั้งนะคะที่จะทำคลิปมันจะย้ำเสมอนะคะ ให้ทุกคนจดใส่สมุดนะคะ การลืมเนาะนะคะ จะได้ไม่ผิดพลาดกันเนาะนะคะ รหัสยืนยันนะคะ ก็ใส่ตามที่เราทำรหัสผ่านเลยนะคะ ตัวเดียวกันเลยนะคะ ทุกคนส่วนรหัสยืนยันนะคะ รหัสยืนยันก็ให้ใส่ด้านข้างตัวนี้เลยนะคะ ที่เป็นตัวเลขเนาะนะคะ ใส่กรอบลงไปแล้วก็ คลิกเข้ามาที่คำว่าส่งนะคะ ก็จะเป็นการสมัครสำเร็จเนาะนะคะ ทุกคนเอ็มได้ทำการสมัครแล้วนะคะ เอ็มขอข้ามตัวนี้ไปเนาะนะคะ พอเราเข้าสู่ระบบเสร็จนะคะ ก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้เลยนะคะ จะเป็นให้เราอ่านเนาะนะคะ เกี่ยวกับการทำงานของเขาเนาะนะคะ เป็นโบนัสนะคะ ก็คือเอ็มจะขอข้ามตัวนี้ไปเนาะให้ทุกคนไปอ่านเอานะคะ ให้คลิกเข้ามาที่คำว่าปิดนะคะ แล้วนะคะก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้เลยนะคะ ทุกอย่างก็จะเป็นศูนย์อยู่นะคะ ก็ต้องให้เราไปทำงานก่อนเนาะนะคะ ถึงจะขึ้นยอดเงินให้เราดูนะคะ ว่ามีเท่าไหร่เนาะจำนวนงานนะคะ จะทำได้3สายฟรีนะคะทำได้3ครั้งต่อวันเนาะนะคะ ก็คืองานละ8บาทนะทุกคนเอ็มทำไปแล้วงานหนึ่งเนาะก็เลยเหลือแค่2งานนะคะแต่เอ็มยังไม่ทำการส่งงานเนาะเดี๋ยวเอ็มจะมาทำให้ดูนะคะ ว่าทำยังไงเนาะนะคะ แล้วให้ทุกคนนะคะ คลิกเข้ามาที่คำว่ารายการเนาะนะคะ พอทุกคนคลิกเข้ามาที่รายการนะคะ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ ให้เรานะคะ กดรับนะคะ ทั้ง3งานเลยนะคะ ก็จะได้งานละ8บาทเนาะก็ น่าจะ24บาทใช่ไหมคะ น่าจะประมาณนี้เนาะให้ทุกคนไปบวกลบคูณหารเอาเนาะนะคะ ก็คือ สายฟรีนะคะ ก็ต้องรีบกอบโกยเนาะนะคะ แล้วก็การันตีไม่ได้นะคะว่าสายฟรีจะทำได้กี่วันเนาะนะคะ แต่ที่เขาแน่นอนที่เขาการันตีมานะคะ ก็คือสายฟรีนะคะทำได้3งานนะคะต่อวันเนาะนะคะ มันก็ไม่เสียหายอะไรนะคะ ที่เราจะเล่นเนาะนะคะ เราก็ไม่ได้ลงทุนเนาะมันเป็นสายฟรีเนาะนะคะ ก็คือเงินฟรีเข้ามาเราก็ต้องรีบกอบโกยเนาะนะคะ ก็ไม่เป็นการเสียหายนะคะ เอ็มจะย้ำทุกคลิปเลยนะคะ คลิปที่เอ็มแนะนำหรือแอปที่เอ็มรีวิวนะคะ จะไม่แนะนำให้ เติม VIP เนาะนะคะ ทุกการลงทุนมีความเสี่ยงเนาะไม่ว่าเราจะค้าขายหรือทำอะไรต่างๆ ทุกอย่างย่อมมีความเสี่ยงนะคะ ก็ให้ทุกคนนะคะใช้ความคิดเนาะใช้ ว่าเราจะควรลงทุนต่อไหมหรือ เราจะเล่นเป็นสายฟรีนะคะ แต่สำหรับเอ็มนะคะเอ็มไม่แนะนำให้ลงทุนเนาะนะคะ เพราะว่า ทุกการลงทุนนะคะ มีความเสี่ยงเนาะนะคะ เราต้องยอมรับจุดๆนี้ให้ได้นะคะ เอ็มจะแนะนำเฉพาะคนที่ต้องการเล่นสายฟรีเท่านั้นนะคะ ส่วนใครจะเติม VIP ก็ ต้องเป็นเงินที่ไม่เดือดร้อนทุกคนจริงๆนะคะ แล้วนะคะถ้าเราเข้ามาที่หน้านี้แล้วค่ะ ให้เราคลิกเข้ามาที่คำว่ารับงานนะคะ นี่นะคะ ก็จะขึ้นคำว่าสำเร็จเนาะ แล้วเรากดคำว่ายืนยันนะคะ นี่นะคะ เอ็มรับได้2งานแล้วนะคะ เอ็มก็เข้ามาที่คำว่ารายการเหมือนเดิมนะคะ เพื่อที่จะไปรับให้ครบทั้ง3งานนะคะ ทุกคนก็คือทำได้3งานเนาะต่อวันเนาะนะคะเขาก็จะขึ้นว่าสำเร็จนะคะ ทุกคนนะคะ แล้วก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนขั้นตอนต่อไปนะคะ ให้เรานะคะ คลิกเข้ามาที่คำว่าเปิดลิงก์วิดีโอนะคะ ตรงนี้เลยนะคะ ก็จะเด้งมาหน้า YouTube เนาะนะคะ แล้วให้เรานะคะแคปภาพนะคะ YouTube นี่เลยนะคะ พอเรานะคะแคปภาพ YouTube เสร็จแล้วนะคะ ให้เรานะคะคลิกเข้ามาที่คำว่าอัปโหลดรูปภาพเนาะอัปโหลดนะคะ แล้วนะคะ ให้เราคลิกเข้ามาที่ตัวบอกตรงนี้เลยนะคะ เพื่อที่จะทำการอัปโหลดรูปภาพเนาะเพื่อที่จะทำการแบบ ทำงานภารกิจให้สำเร็จเนาะนะคะ คลิกเข้ามาตรงนี้แล้วนะคะ ให้เราคลิกเข้ามาที่คำว่าคลังรูปภาพนะคะ นี่นะคะ แล้วเราก็มาคลิกนะคะที่ เราได้แคปไว้เนาะนะคะ แล้วเราคลิกคำว่าเพิ่มนะคะ ก็จะขึ้นว่าทำงานสำเร็จนะคะ ก็ให้เราทำแบบนี้นะคะ ให้ครบทุกตัวเลยเนาะนะคะ ก็จะเป็นการ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ต่อไปนะคะ ให้มาคลิกคำว่าจัดส่งนะคะ นี่นะคะถึงจะเป็นการทำงานสำเร็จเนาะนะคะ ก็จะขึ้นคำว่ากำลังตรวจสอบนะคะ อยู่ระหว่างการตรวจสอบนะคะ ก็ให้ทุกคนทำแบบนี้นะคะ ไปเรื่อยๆจนครบเนาะจนครบทุกงานนะคะ3งานนะคะ ก็จะได้24 บาทต่อวันนะคะ ก็คือคุ้มเนาะนะคะ ก็เป็นการทำงานฟรีนะคะ อยู่บ้านเฉยๆยังไงให้ได้เงินเนาะนะคะ ก็เป็นงานเสริมงาน แค่กดโทรศัพท์เราก็ได้เงินเนาะนะคะ แต่ไม่แนะนำให้ลงทุนนะคะ คนที่ติดตามเอ็มก็ส่วนมากก็จะเน้นสายฟรีซะมากกว่านะคะ ก็อาจจะพูดติดๆขัดๆนะคะ เพราะแบบ เดี๋ยวหายเดี๋ยวดีขึ้นเนาะอาการของเอ็มเนาะค่ะก็ไม่แน่นอนนะคะ ก็เจ็บคอบ่อยมากนะคะ ยิ่งแบบอากาศมันหนาวเนาะนะคะ ช่วงนี้ก็รักษาสุขภาพร่างกายตัวเองนะคะ ทุกคนนะคะ ก็น่าจะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวถ้ามีแอปตัวใหม่นะคะ เอ็มก็จะมารีวิวเนาะ แล้วก็นะคะสำหรับการถอนเงินนะคะ ให้ทุกคนนะคะคลิกเข้ามาที่คำว่าฉันเลยนะคะ ทุกคนก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เลยค่ะ ก็จะเป็น รูปตัวการ์ตูนก้านกล้วยเนาะนะคะน่ารักน่ารักนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะก็ ส่วนสายเชิญเพื่อนก็เชิญเพื่อนได้นะคะ ก็ ให้คลิกเข้ามาที่คำว่าเชิญเพื่อนเนาะ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เลยนะคะ เชิญเพื่อนนะคะก็เราก็น่าจะได้ค่าคอมมิชชั่นเนาะเหมือนแอปที่เอ็มเคยรีวิวผ่านๆมาเนาะนะคะ ก็ทุกคนน่าจะรู้จักอยู่เนาะว่าการเชิญเพื่อนเราก็จะได้ค่าผลตอบแทนอยู่เนาะนะคะ ทุกคนส่วนการถอนเงินนะคะ ให้เราคลิกเข้ามาที่คำว่ากระเป๋าเงินนะคะ นี่นะคะพอเราคลิกเข้ามาที่คำว่ากระเป๋าเงินแล้วนะคะ แต่ตอนนี้นะคะงานเอ็มยังไม่ขึ้นเนาะนะคะ ขึ้นคำว่าตรวจสอบอยู่นะคะ ต้องรอให้เขาตรวจสอบเสร็จนะคะ เงินถึงจะมาเด้งอยู่ตรงนี้เนาะนะคะ ก็ให้ทุกคนนะคะคลิกเข้ามาที่คำว่าการถอนนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนแล้วให้ทุกคนนะคะ เลือกตรงที่คำว่าธนาคารเนาะนะคะเขาก็จะมีธนาคารให้เราเลือกหลายธนาคารเลยนะคะ ก็จะมีไทยพาณิชย์นะคะ CIMB ไทยเนาะแล้วก็หลายธนาคารให้เลือกกรุงไทยนะคะ กรุงเทพกสิกรไทยเนาะนะคะ มีให้ทุกคนเลือกหลายธนาคารเลยนะคะ ก็มีให้กรอกจำนวนเงินนะคะ เลขบัญชีของเราชื่อนามสกุลนะคะ ยอดถอนขั้นต่ำนะคะ คือ 200 บาทเนาะนะคะ ก็น่าจะประมาณนี้นะคะ ทุกคน ก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ดูกันจนจบเนาะนะคะ ก็เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆนะคะสำหรับการหาเงินฟรีที่บ้านง่ายๆเนาะนะคะ ถ้ามีแอปตัวไหนใหม่ล่าสุดเองก็จะมารีวิวใหม่เนาะสำหรับคนหาเงินสายฟรีนะคะสำหรับใครอยากลงทุนนะคะ ก็ลงทุนได้เนาะนะคะ ก็จะเป็นการเติม VIP นะคะ ก็จะเป็น VIP 1 VIP 2 นะคะ ก็ตามราคาไปเลยเนาะยิ่งราคาสูงขึ้นไปนะคะ ก็จะยิ่งได้เงินเยอะเนาะนะคะ แต่ เอ็มไม่แนะนำให้เติมเนาะแต่ถ้าใครแบบมีเงินเติมก็ไม่เป็นไรนะคะ อันนี้เราก็ไม่ห้ามกันเนาะนะคะ แต่ อันนี้จะมารีวิวแค่สายฟรีเท่านั้นเนาะสำหรับแบบใครอยากสอบถามเรื่องเติม VIP ก็คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปเอ็มได้เลยนะคะเอ็มก็จะแนะนำเนาะนะคะ หรือสายฟรีก็แนะนำได้นะคะ ใครสงสัยอะไรนะคะ ก็คอมเมนต์ทิ้งคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปเลยนะคะเดี๋ยวจะไปตอบให้ครบทุกคนเนาะนะคะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์สมัครไว้ใต้ล่างคลิปเลยนะคะ ทุกคนก็ขอบคุณนะคะดูกันจนจบเนาะนะคะ ก็อาจจะมีความรู้บ้างหรือไม่มีความรู้บ้างก็ติเตือนกันได้นะคะ ทุกคน เนาะก็น่าจะประมาณนี้นะคะ ทุกคนก็ ก่อนจะไปนะคะก็ให้ทุกคนนะคะดูแลสุขภาพร่างกายด้วยเนาะนะคะ อากาศมันหนาวนะคะ อากาศมันแปรปรวนเนาะนะคะ ก็น่าจะประมาณนี้แหละ ก็ ไปก่อนนะคะ ทุกคนก็ หายดีแล้วก็จะมาลงคลิปบ่อยๆเนาะนะคะ แต่ตอนนี้อากาศแบบ แปรปรวนก็เลยทำให้แบบเอ็มไม่ค่อยหายดีเท่าไหร่เนาะในการเจ็บคอเนาะนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ดูกันจนจบนะคะ บาย